สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณวัดศรีมงคลเหนือเหมือนเดิมนะครับ มาติดตามสถานการณ์น้ำโขงครับผม พาทุกคนมาดูน้ำโขงครับวันนี้ วันนี้ก็เพิ่มระดับสูงขึ้นจากเมื่อวานประมาณ 50-60 เซนนะครับ ต่ำกว่าจุดวิกฤตประมาณ 1 เมตร 39 เซนติเมตรนะครับ รอดูมวลน้ำจากหนองคายนะครับ คาดว่าน่าจะถึงวันนี้นะครับ ถ้าน้ำหนองคายมาน้ำเชียงรายมา ตรงนี้น่าจะท่วมนะครับ ตรงที่ผมยืนนี่ครับ คาดว่าน่าจะท่วมภายในคืนนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็ มันก็ไม่ได้สูงจากระดับน้ำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่าปี 61 นะครับ ปี 61 นี่น้ำจะสูงกว่านี้ครับผม บริเวณนี้ก็คือตลาดอินโดจีนนะครับ